มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
ครับ ทรมานมาก มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว